ละไงเอา เอาะบาดเดียวแล้วได้บ่นี่ <laughs> อันตั้งขา ตั้งกล้องอยู่ในขาได้นะ โอ้ <laughs> ออกมาแล้วเรียบร้อยไปพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ บาดเดียว ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ดอีกแล้วค่ะ เห็ดขอนสนงามๆ ค่ะ อันนี้กินได้เลยค่ะ เห็ดล้อมขอนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้กินได้ค่ะ อันนี้บานแล้วค่ะ เห็ดล้อมขอน อ๋อ อันนี้เอาได้เลยค่ะ อันนี้เฒ่าแล้วค่ะ มีหลงมีหลายคืองวดก่อนค่ะ แต่ก็ยังอ่อนๆ พอได้เก็บพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็อยู่ข้างทางนี่เลยค่ะ พาจะเก็บแต่สามีมีเก็บว่าซั่น แต่กะละเก็บค่ะ <laughs> โอ้ นั่น Komm, Schatz, ich muss pflücken, Schatzi. Lass mich pflücken, bitte.
Ja, ja, mein Handy schon.
Mach ganz nass viel. Ja. หม่องอื่นมันเฒ่าหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง มีแต่แถวอันหนทางนี่แหละค่ะ มันยังมีอยู่ โอ้ โอ้ เบิ่งนี่ อันนี้กินได้เลยค่ะ มาล้ามาสวย มันก็เลยเป็นแนวนี้แหละค่ะ แต่ก็โชคดีหลายๆ
Wobei, ich muss ja sagen, ich bin mir eigentlich ganz sicher, dass das
ว้าว อ่อนๆ เลยค่ะ ไม่เช้าจ้ะ <laughs> มันอยู่ไหล่ทางไว้พี่น้องเอ้ย อันเป็นตีนเขานะคะ ไม่ได้หมามาอันเอสเพรสเซอร์ดอก อยู่ในเครื่องหนทางนี่ แต่ว่ามันเอายะไง แขนก็สั้นๆ เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โชคดีเขาก็เก็บค่ะ <laughs> อยากเก็บ มา มา มาเก็บนำกัน มันไม่ได้สกปรกเลย มันอยู่อันทางสั้นนะคะ ว้าว <laughs> สู้ตายเฮ้ยพี่น้อง <laughs> แขนสั้นค่ะ โอ้ย กวาดเอา บ้องอื่นเฒ่าหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ที่เอาะหลายๆ น่ะเฒ่าหมดแล้วค่ะ เหลือแต่ซุมนี้แหละที่ยังพอมีให้เก็บ อันนี้เราอยู่อันมีสูงค่ะ อยู่ตีนเขา อยู่เขาสูงละ โหยหมดแล้วค่ะ <laughs> โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ ยังพอมีให้เก็บพ่อแม่พี่น้อง ยังพอได้อยู่ได้กินได้หมุนนำ กลาง So mal oben, kannst du da? Ja. Okay. Unten. Aber wie kann ich alleine kommen? Scheiße. มื้อนี้มีค่อยตื่นเต้นปานเลอแล้วค่ะ ได้เก็บละโงดก่อน <laughs> แต่ก็ดีหลายยังมีเก็บค่ะ โอ้ย <laughs> Yes.
Wo? Ah, das ist gut. หม่องนี้ละมีหลายคือมื้อก่อนค่ะ แต่ก็พอมีเก็บนะค่ะ โอ้ย Ja, gut. Geht runter, Schatzi. Oh. Sehr schön. Schön, Schatzi. Sehr schön. Sehr schön.
Mann, hier sind schon Schnecken dran.
ป๊าด โล่งหลายพ่อพี่น้อง เป็นไง พู้น ลามไปพู้น โอ้ย เก็บซะก่อน เก็บซะก่อนค่ะ อันนี้อ่อนๆ เลยนี่ ป๊าด ตกงามขนาดค่ะ เห็ดขอนสนพ่อพี่น้อง เห็ดขอนสน ทั้งพุ้นกับแม่ ทั้งพุ้นเยอะเฒ่าแล้วค่ะ ทั้งพุ้นเฒ่าแล้ว <laughs> เงาใหญ่ๆ เลยพ่อพี่น้อง แต่เก็บยากนี่ค่ะ หม่องตั้งกล้องก็ลำบากขนาดค่ะ ละไงเอา เอาะบาดเดียวละได้บ่นี่ <laughs> อันตั้งขา ตั้งกล้องอยู่ในขาได้เนี่ย โอ้ <laughs> เอาะมาแล้วเรียบร้อยไปพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ บาดเดียว คม บาดเดียวได้เลย เอาขาตั้งกล้องไปพี่น้องเอ้ย ไม่ได้หม่องตั้งกล้อง น่ะ เอาะมาแล้วเรียบร้อย บาดเดียว เรียบร้อย บาดงามๆ เลยพ่อพี่น้อง งามๆ เลยค่ะ หม่องตั้งกล้องก็ลำบากหลาย มันสั่นนะคะ มา มา โอ้ย เดี๋ยวมาเลยมาบาดนี้ เอ็ดเลยเนาะ คือลำบากเนาะ โอ้ย ยะได้แล้ว มา มา แล้วไงเอาะคือเมื่อกี้ได้ไปแบบนี้ โอ้ ลำบากขนาดค่ะ มาเป็นเงาะ เป็นเงา แต่เราไปเอ็ดอยู่ในสวนพ่อพี่น้อง ไปซ่อมอยู่ในสวนค่ะ โอ้ย ลำบาก ทางมันสั้นพ่อพี่น้อง เอาส่ำที่เอาได้ค่ะ หม่องนี้อ่อนๆ เลย ยังได้เก็บงามๆ ค่ะ เก็บอย่างลำบากพ่อพี่น้อง ลำบากหลายๆ ค่ะ มันเป็นตีนเขาค่ะ ตีนเขาสั้น ป๊าด พ่อพี่น้องเบิ่งซอยแหน่ เห็ดขอนสนหลายมีเว้าค่ะ แต่นี่บานแล้วค่ะ จุ่มบาน จุ่มบานก็มี จุ่มมันเอาได้ก็มีค่ะ หม่องนี้ หม่องนี้เอาได้ค่ะ หม่องนี้บานมาเลยค่ะ ป๊าด งามนะ โอ้ย ปานเหรียญเงินค่ะ ปานเหรียญเงิน ปานเกล็ดเงินได้นะ สับหลาบอยู่เนี่ย คักขนาดค่ะ แต่ข้างล่างนะเก็บได้เลย อันนี้เก็บได้ หม่องนั้นก็เก็บได้ ยังตุ่มๆ เลยค่ะ หม่องนั้นก็ตุ่มๆ ดอกบักใหญ่ โอ้ย อ่อนซ้อนนะคะพี่น้อง อ่อนซ้อนหลายค่ะ ป๊าด งามๆ พ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาซอยเก็บนะป่านนี้ งามๆ เลยค่ะ บานแล้วค่ะ แต่อันนี้ยังกินได้ค่ะ ยังนุ่มอยู่ค่ะ ป๊าด งามๆ งามๆ ฮาริมาดค่ะ เห็ดขอนสนพ่อแม่พี่น้อง เห็ดขอนสนน้ำผึ้งค่ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่เห็ดนะ ป๊าด อันนี้ยังเอาได้อยู่นะคะนะ บานแล้วแต่ยังเอาได้ ดอกจูมก็มีค่ะ แต่นี่ยังกินได้เลย โอ้ <laughs> หม่องนี้อ่อนๆ เลยพ่อแม่พี่น้อง แต่มันเอายากค่ะ โอ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เห็นบ่คะ แต่มันเข้าไปไม่ได้ค่ะ โอ้ย หลายขนาด เบิ่งได้ทั้งเทิงก็ดี โอ้ย มีแต่เห็ดพ่อพี่น้อง ป๊าด แต่หม่องนี้บานแล้วค่ะ ป๊าด ดงเห็ดพ่อพี่น้อง คันมาก่อนหน้านี้นะเมียเบาเลย อ่อนๆ แต่นี่มันบานแล้วค่ะหม่องนี้ ป๊าด หลายมีเว้าพ่อแม่พี่น้อง คักหลายค่ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยหน่อยค่ะ เห็ดค่ะ มีแม่นเบอร์ไม้ด้วยนะ เห็ดทั้งหมดค่ะ เห็ด โอ้ย แต่บานแล้วค่ะ คันมาก่อนหน้านี้นะมีว่า โอ้ย ยุง ยุงก็หลาย เห็ดทั้งหมด พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ สับลาดพี่นะ ป๊าด เห็ดขอนสนพ่อพี่น้อง หลายคัก หลายคัก เห็ดขอนสนค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วค่ะ อันนี้ได้มาเป็นปุ้มเป็นงวนเลยค่ะ อันนี้ที่ไปเก็บมาปะไป <laughs> กะละประมาณนี้ ก็ยังพอมีได้เก็บค่ะพ่อแม่พี่น้อง งามคักค่ะ เหลือแต่ล้างบาดนี้นะ ล้างนี่งานใหญ่เลยค่ะ งานใหญ่ มาเด้อ มาเด้อ เพื่อนเรามาซอยล้างได้บาดนี้ ห้องครัวกับโคกๆ เด้ <laughs> ปกติเรามีถ่ายภาพมุมกว้างไง ปกปิดความฮก <laughs> ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมมายาม มื้อนี้เราไม่ได้ต้มมาเบิ่งเลยค่ะ เพราะคลิปก่อนล้างให้เบิ่งแล้ว ก็ไม่ได้ล้างดอก แต่ก็เอ็ดให้เบิ่งแล้ว ต้มให้เบิ่งแล้ว งวดนี้ก็ละประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆ พ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมมายาม มาเบิ่งมาแยง มาทักมาทาย มาเป็นกำลังใจค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ เห็ดขอนสนค่ะ เห็ดขอนสนน้ำผึ้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง คันไปฮอดยามนะ โอ้ย มีดืดมีดียะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ขนาดว่าไปล่าไปสวย ก็ยังมีให้เก็บคักหลายๆ ค่ะ ม้วนนี่หลาย อันนี้แล้วดอกใหญ่ดอกโหลงกระโดดนี่ เบิ่งนะ อย่างใหญ่ เห็ดอันนี้ล่ะแซ่บแต่พ่อแม่พี่น้อง เวลาต้มก็หอมคือเห็ดโปะบ้านเฮาเลยค่ะ เวลาต้มก็หอมคือเห็ดโปะ แล้วก็เวลากินก็คือเห็ดโปะบ้านเฮาล่ะค่ะ รสชาติประมาณนั้นค่ะ ประมาณนั้นเลย ดีหลายๆ ค่ะ ดีหลายๆ